สวัสดีค่ะจะอยู่ที่ 3KNP ยนตกิจสาขาสามโคกปทุมค่ะ ที่นี่เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ จะมีรถให้เลือกหลากหลายปีหลากหลายรุ่นมากเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะติจะมีอัปเดตรถตู้สวยๆให้ชมกันทุกวันเลยค่ะ นี่นะคะ ที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งรถตู้ที่ใหญ่ที่สุดในย่านปทุมเลยค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถแวะมาชมนะคะ มาเลือกได้เลยค่ะ มีทั้งแต่ง VIP แบบเดิมๆนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นหลากหลายมากเลยค่ะ ฟรีดาวน์นะคะ หรือว่าจัดได้เต็มนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 10,000 บาทเท่านั้นนะคะ หรือบางโปรโมชั่นนะคะ เราก็จะมีรายการของแถมนะคะ หรือว่าจะเลือกเป็นออกรถใช้เงิน0 บาทก็ได้ค่ะ สนใจนะคะ แวะเข้ามาชมมาทดลองขับได้เลยค่ะ คันที่จะแนะนำในวันนี้นะคะ เป็น Toyota commuter ปี 2016 เครื่อง 3,000 สีขาว เกียร์ธรรมดาค่ะ เดี๋ยวเราพาชมด้านนอกกันเลยนะคะ คันนี้ก็บอกเลยว่าแต่งมาออปชั่นครบมากๆ ภายในก็สวยค่ะ เป็นลายใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวชมห้องเครื่องด้านหน้าค่ะ อาจจะมืดไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราให้ชมภาพโดยรวมแล้วกันนะคะ นี่ค่ะฝากระโปรงเดิมๆเลยค่ะ ไม่มีชนไม่มีรอยแก้ไขนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆค่ะ นี่นะคะ ห้องเครื่องเดิมๆ นี่นะคะ ค่ะ คุณลูกค้าสามารถมาชมของจริงได้อีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ให้ชมแบบคร่าวๆก่อนละกันนะคะ ใส่ผ้าม่านชายคุยอย่างดีค่ะ แผงประตูหุ้มหนังทั้งสองด้านแบบมีไฟนะคะ ล้อแม็กค่ะ แม็กแต่งขอบ 17 นะคะ แม็กยางใหม่ค่ะ ในห้องเครื่องนะคะ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ คุณลูกค้าสามารถฟังเสียงเครื่องยนต์ได้เลยค่ะ เครื่องดีนะคะ เครื่องดีค่ะ เครื่องเสียงนิ่มมากค่ะ สภาพดีมากค่ะ สภาพดีมาก คันนี้เป็นป้ายฟ้าตั้งแต่แรกนะคะ คันนี้จะออกโทนสี โอรสนะคะ ครีมโอรสค่ะ สวยงามมาก นี่นะคะ เครื่องเสียงนะคะ คันนี้เราลงเป็นจอ 10 นิ้วให้เลยนะคะ รองรับระบบAndroid เชื่อมต่อบลูทูธค่ะ นี่นะคะ เป็นจอเครื่องเสียง 10 นิ้วเลยนะคะ ใหญ่ค่ะ ดูกันแบบชัดๆกันเลยนะคะ ด้านบนนะคะจะเป็นแผงควบคุมระบบไฟการทำงานทั้งหมดของตัวรถค่ะ มีปุ่มปรับ นะคะ ระบบไฟนะคะอยู่ตรงคนขับเนี่ยค่ะ แล้วก็ปุ่มปรับระดับทีวี มีตัวควบคุมอุณหภูมิแอร์ค่ะ ด้านบนก็จะเป็นหิ้งนะคะ สามารถเก็บของได้เล็กๆน้อยๆได้ค่ะ คันนี้ก็เป็นลายใหม่ที่เราเพิ่งแต่งมาเลยนะคะ ชมด้านหลังค่ะ นี่นะคะ ออปชั่นแน่นๆกันเลยค่ะ บันไดมีไฟนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้แกะ ตัวกระดาษออกนะคะ เราปิดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า มันจะได้ไม่เป็นรอยนะคะ คอนโซลมีไฟค่ะ คอนโซลแบบใสนะคะครอบ power นะคะ เป็นอะคริลิกแบบใสแบบมีไฟค่ะ คอนโซลนี้ก็สามารถนั่งได้นะคะ นั่งได้ค่ะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ พื้นนะคะ พื้นเป็นลายไม้ค่ะ ปูพื้นใหม่นะคะ ภายในหุ้มหนังค่ะ อันนี้เป็นแผงรีดลายนะคะ โทนสีครีมตัดกับครีมเข้มนะคะ สวยงาม เพิ่มความเก๋ไก๋ให้กับตัวรถมากเลยค่ะ เบาะนี้นะคะ เบาะ VIP ตัวนี้เบาะบอกเลยว่าสวยมากๆ VIP ส่งปั้นนะคะ เป็นหัวมิกกี้เมาส์ และที่สำคัญนะคะ เป็น belt ออโต้ด้วยนะคะ นานๆจะมีเบาะที่เป็น belt ออโต้นะคะ คันนี้นะคะ เป็นเบาะ belt ออโต้ด้วยค่ะ ขอแนะนำเลยนะคะ มีคุณลูกค้าหลายๆท่านอยากหาเบาะที่เป็น belt ออโต้คันนี้เลยค่ะ คันนี้เลยนะคะ เป็นเบาะ VIP 9 ที่นั่งค่ะ นะคะ มี belt ออโต้ทุกที่นั่งเลยนะคะ นี่เลยไฮไลท์มากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ หลังคา VIP ค่ะ เป็น V เต็มนะคะ เป็นลายท้องฟ้าสวยงามมาก นี่นะคะ สวยงามมาก นอนดูท้องฟ้าก็มีความสุขแล้วนะคะ ได้นั่งรถคันนี้ค่ะ เป็นลายใหม่นะคะ ที่เราแต่งมาค่ะ ทีวี 24 นิ้ว จอสไลด์ไฟฟ้าค่ะ มีลำโพงกลาง ลำโพงแหลมนะคะ เพิ่มความคมชัดให้กับระบบเสียงค่ะ สวยงามมากจริงค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ออปชั่นแน่นๆนะคะ แสงสีเสียงครบ คันนี้เป็นประตูดูดแล้วนะคะ เป็นประตูดูดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราปิดให้ดูนะคะ ปิดเบาๆก็สนิทแล้วค่ะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะนะคะ ชมด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ จะลงเป็นตู้ซับอะคริลิกดอก 10 นิ้ว ตีครอบลำโพงซ้ายขวาเรียบร้อยค่ะ เบาะไซส์ใหญ่นั่งสบายมากๆเลยนะคะ คันนี้เป็นแอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคันค่ะ นี่ค่ะเสาหลังนะคะ มีไฟด้วยค่ะลำโพงสวยงามมากจริงค่ะคันนี้นะคะ สวยงามจริงค่ะ นี่เลยนะคะ ระบบไฟจากด้านหลังค่ะ คุณลูกค้าสนใจนะคะ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนะคะ ตีจะมีลงรายละเอียดไว้นะคะว่าราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่ค่ะ คันนี้เบื้องต้นใช้เงินออกรถที่ 45,000 บาทเท่านั้นนะคะ 45,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก็จะได้รถสวยๆแบบนี้นะคะ ไปใช้งานได้เลยค่ะ สามารถใช้งานได้ทันทีเลยนะคะ ครบสมบูรณ์หมดทุกอย่างแล้วนะคะ นี่แผงประตูมีไฟค่ะเนี่ยสวยงามมาก ภายในสมบูรณ์ครบทุกอย่างเลยค่ะ ระบบแสงสีเสียงนะคะ เนี่ยค่ะด้วยจอนะคะ จอ 10 นิ้วนะคะ ไซส์ใหญ่มากๆนะคะ เดี๋ยวเราชมการใช้งานค่ะ คันนี้ใช้งานอยู่ที่ 180,000 นะคะ รถสวยๆ สภาพดีๆ แบบนี้นะคะ แถมแต่ง VIP แน่นๆ ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ปี 2016 เกียร์ธรรมดาสีขาวค่ะ คันนี้เป็นป้ายฟ้าตั้งแต่แรกนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ